โอเค มาที่บ้านก่อนดีกว่า โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมมีตาพวกนี้อยู่ ที่เมือง ที่เมือง ที่โลกที่หนึ่งที่เราเกิดมามีอันนี้อยู่นี่จะมาพอจะ สงสัยก็ไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย ทำไง เนี่ยมา เฮ้ยอันนี้ เอาร่ม ขอเช็ดร่มหน่อยสิว่าเป็นไง โอเค เนี่ยกางร่มไว้ดีกว่า เฮ้ยฝนตก นี่ไงมันจะเป็นแบบนี้ วิธีคือ ให้แบบนี้ให้กางแบบนี้แล้วก็เดิน ไป นี่ อันนี้ ที่ จริง อันเนี้ย เดี๋ยวมาสอนทำบั๊กกันคือที่ อันนี้ได้มาแล้วนะแต่บ้านนี้ อยู่เลย เดี๋ยวเอาไปใส่น้ำ จำได้แล้วว่าอันนี้มันอยู่ที่บ้านส่วนของพ่อก็เอามาแล้ว อันนี้คือ เราโยน เราเหรอที่นี่ใหม่ เลยอันนี้อยู่เลยมาใส่แต่อันนี้หายไปไง ไง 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 ไงล่ะ ดูสิขนาดโลกยังเกิดที่นี่ ยัง ยัง ครึมๆเลย นี่ เริ่มก่อน นี่ไงได้อันนี้ส่งดวงมาใส่อันไหนก็ได้ นี่คือบั๊ก เอา ชุบ ก็ชุบ ก็เอาล่ม เปลี่ยนรองเท้า นี่แน่ไป เนี่ยไปที่ห้องสัตว์หน่อยสิ เจ้างูนะ งู ช่วงนี้เป็นเด็กดีมากเลย เลยอยากจะกิน เจ้างูอยากกินเนื้ออะไรไหมเธอ เธอไปใส่กินเนื้อนี่ เดี๋ยวฉันจะหา ปลาพวกปลาให้มากินนะ แต่ไม่รู้สิว่าฉันจะไปมีเวลาจับได้ทุกวันไหม ไหนก็รอวันที่ไม่ฝนตกถึงจะไปออกตกปลาได้ช่วงนี้ก็กิน อาหารไปเหอะนะ กินอาหารพวกนี้ไปก่อนนะ อ่ะฉัน อยากให้อาหารปลา เนี่ยเห็นผู้เม็ดไหม ไหนปลาจะขึ้นไปกิน กินสิ ไง อย่างเงี้ยเปลี่ยนโฉม ยังไงบ้างเปลี่ยนโฉม เออ เดี๋ยวฉันพาไปเปลี่ยนโฉมใหม่นะ อย่าพาคน นี้ไป ทำอะไรให้มันดูเบลเบลหน่อย